สวัสดีครับผม ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคุณเบื่อเบื่อนะครับ แล้วคุณอยากจะหาวิธีทำกำไรในระยะสั้น อยากจะแบบว่าเออเทรดข่าวเนี่ยแล้วมันว่างเกินไปนะฮะ แล้วแบบคุณอยากที่จะแบบเทรดง่ายๆสบายๆนะครับ แล้วปิดกำไรในระยะเวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับว่าเป็น binary option แบบนี้นะครับ มาดูกันว่าผมเทรดยังไง และมันง่ายยังไงบ้าง เหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ มาดูกันได้ในวิดีโอนี้เลยครับผม มาเข้าสู่เนื้อหากัน นี่นะครับ ก็ผมใช้วิธีการเทรดแบบสะท้อน อี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็มี trend line อ่ะคุณเห็นไหมภาพรวมนะครับ มี trend line เนาะ ผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วการเทรด binary option เนี่ยมันก็แตกต่างจาก forex ตรงที่ว่า binary option เนี่ยไม่ต้องสนใจในเรื่องของระยะกำไรนะครับ เขาสนใจแค่ว่ามันจะเทรดยังไงเพื่อให้ระยะกำไรเนี่ยมากกว่าตำแหน่งเข้าไปแค่จุดเดียวก็พอในระยะเวลาที่กำหนด แสดงว่าตัวแปรของ binary option นะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลา โอเคอ่ะเราจะมาดูตรงนี้กันนี่นะผมเล่นไปนะครับโอ้ทั้งหมดเนี่ยผมลงไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์เห็นไหมและผมตั้งเวลานะครับเนี่ยว่าจะให้ปิดจบไปที่ หก นาทีกว่าๆนะครับใน time frame เอ็ม ห้า นั่นหมายความว่าผมต้องรออีกประมาณแท่งกว่าๆเนาะแต่ตอนนี้ผมยังขาดทุนอยู่นะเห็นไหมครับว่ายังขาดทุนอยู่เพราะว่าตำแหน่งที่กดเข้าไปเนี่ยมันยังไม่เลยจุดที่ซื้อมาอ่า binary option เป็นแบบนี้นะครับคืออยู่ที่ระยะเวลาของเราเลย และถ้าเกิดว่าผมชนะผมจะได้กำไรตรงนี้นะครับคือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ลงไปเนาะนั่นหมายความว่าผมลงไปเนี่ยห้าร้อยเหรียญผมจะได้กลับมาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเสียก็คือเสียห้าร้อยเหรียญนะคือการเล่น binary option เนี่ยมันก็ตื่นเต้นถามว่าตื่นเต้นกว่า Forex ไหมก็ตื่นเต้นกว่าถ้าเราไปนั่งจ้องเนาะดังนั้นครับผมให้เทคนิคแบบนี้เลยว่าคุณจะเทรด binary option คุณกด order แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะซึ่งเทคนิคตรงนี้ที่ผมใช้ก็คือว่าผมคิดว่ามันต้องสะท้อนขึ้นเนาะแล้วผมก็ตั้งระยะเวลาที่แบบเหนือกว่าแท่งเนี้ยไปอีกสักหนึ่งแท่งคือผมจับสองแท่งเอาเอาง่ายเอาง่ายผมจับสองแท่งผมดูว่าไอเนี้ยเนี่ยที่กดเข้าไปเนี่ยมันเหลือเวลาอีกแค่ประมาณหนึ่งนาทีจะจบแท่งนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ตั้งใจว่าเนี่ยอีกแท่งหนึ่งมันจะใช้กี่นาทีก็คือ ถ้าเกิดต้องใช้อีกหนึ่งแท่งอ่ะต้องบวกไปอีกห้านาทีรวมๆก็ประมาณใช้ระยะเวลาประมาณหกนาทีกว่าเนาะโอเคอ่ะถ้าเกิดว่างงนะครับไปเรียนกันได้ที่คอร์ส Binary Option ผมมีสอนเอาไว้แล้ว แต่ว่าในคอร์สนะผมจะสอนเป็นในเรื่องของจังหวะ rejection นะครับแล้วก็มีการตามกราฟโดยการมองแท่งเทียนเนี่ยวิเคราะห์แท่งต่อแท่งเป็นยังไงบ้าง และส่วนใหญ่ในคอร์ส Binary Option นะผมจะสอนเน้นเรื่องของการฝึกวินัย และกลยุทธ์การบริหารเงินนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยเหลือกำไรได้ในรายเดือนนะใครจะเทรด Binary Option คุณต้องหยุดตัวเองได้ คือเทคนิคอะง่ายทุกทุกอย่างง่ายหมดแล้ว แต่ความยากคือหยุดตัวเองได้ไหม อันนี้คุณต้องทำนะคือเนี่ยดูดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จะจบแท่งแรกแล้ว ดูดิ อันนี้อันนี้มีบางตัวเห็นไหมเห็นไหมครับ มันเริ่มเป็นเขียวแล้วก็คือมีกำไร แต่ยังปิดไม่ได้ มันแตกต่างจาก Forex คือยังปิดไม่ได้ คือต้องรอรอเวลารอเวลากันก่อน อ่ามาลุ้นเวลากัน เอาละครับ อีกสี่นาทีครับ จะเป็นยังไงบ้าง อ่า ดูนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าตำแหน่งที่ผมกดเข้าเนี่ยมันต่ำกว่า เห็นว่าผมผมกดก็คือผมซื้อขึ้น ผมซื้อ buy นะครับและถ้าแท่งเทียนของมันเนี่ยมันอยู่สูงกว่าตำแหน่งที่ผมซื้อขึ้น ผมก็จะได้กำไรแบบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นฮะคือการภาวนาและการภาวนาให้ตำแหน่งที่ผมซื้อ แล้วก็ราคาเนี่ยมันพุ่งสูงกว่าตำแหน่งตำแหน่งที่ผมซื้อ ผมจะได้กำไรแบบสบายใจ ผมไม่อยากจะแบบว่าได้แบบอ่าสวิงไปสวิงมานะครับ มีบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมชอบแพ้แบบวินาทีสุดท้าย ที่เราแพ้วินาทีสุดท้ายมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราดูใน time frame น้อยเกินไปหรือเปล่าอ่าลองปรับขนาด time frame ตัวเองดูนะครับ อันนี้เห็นว่าผมปรับขนาด time frame ไปเล่นใน time frame เอ็ม ห้า แล้วก็เล่นแบบนับสองแท่งอ่าทุกคนลองปรับตัวเองดูนะอ่าดูนะครับเนี่ยมันก็มีลากลงมาเมื่อกี้เห็นว่าอาจจะใจเสียบ้างนะครับ ลากขึ้นไปแล้วแต่ว่ายังปิดไม่ได้ยังเหลือสองนาที มาดูกันว่าสองนาทีนี้มันจะแบบขึ้นไปเลยให้ผมสบายใจได้เลยไหม แต่อย่างที่บอกนะครับว่า binary option เนาะมันไม่ได้ขึ้นกับเรื่องของระยะกำไรขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ขอแค่ตำแหน่งที่เราซื้อขึ้นเนี่ยเอ่อมันมันสูงกว่าตำแหน่งที่เรากดเข้าไปอย่างเงี้ยผมจะกำไรสบายๆแล้วอ่ะดูกันอีกสองนาทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคุณนะคุณได้กำไรเท่านี้คุณเลิกละเล่นวันละรอบเข้าใจคำว่าเล่นวันละรอบปะเนี่ยตำแหน่งดีๆคือทั้งวันนะครับการเล่น binary option คือรอโอกาสที่ดีที่สุด อ่ะให้มันเป็นไปตามแผนไม่ต้องไม่ต้องรีบกดไม่ต้องกะว่าอยากจะเล่นบ่อยๆไม่ต้องเอาให้ดีที่สุดนะครับตั้งค่าและเล่นแค่นั้นพอและหยุดนะครับมันจะสบายจะชิลมากแต่ตำแหน่งนี้นะครับดูแบบโอ้โหดูนะนี่อีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะผมจะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหม นะครับนี่ชื่อคลิปนี้นะครับบีบหัวใจชนะวิสุดท้ายนะครับเอามาดูกันยี่สิบสี่วิมันคือแท่งบนเนี่ยผมยังขาดทุนอยู่เห็นไหมอีกสิบเก้าวินาทียังไม่กำไรเลยนะครับมาลุ้นตรงนี้ไปไปยังไปยัง เอ้ยอีกสิบวิไม่ยอมกำไรเอาไปแล้วนะครับ <laughs> สิบวินาทีสุดท้ายครับแต่ว่าสองไม้ข้างล่างเนี่ยผมกำไรหมดแล้วนะตำแหน่งก็คือดีมากลุ้นแค่ตัวข้างบนนะครับชนะมาอีกห้าวิ ยังไงมีสลับชนะสลับแพ้ยังไงยังไงสอง หนึ่ง ช่วย เอ้ยปิดศูนย์นะครับคือปิดตัวนี้ปิดเท่าทุนอ่าอันนี้คือข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับของ binary option คือถ้าปิดเท่าทุนก็ไม่ขาดทุนนะครับคือเขาคืนทุนให้เนี่ยแต่มันแป๊บเดียวครับคือแค่ต่างกันเรื่องการตั้งเวลาแล้วมันขึ้นไปละถ้าเมื่อกี้นะอีกสักสองวินาทีเนี่ยผมก็จะชนะไม้นั้นด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามีสองไม้ข้างล่างผมชนะเนาะเห็นปะตังค่อยๆขึ้นมาแล้ว ครับชนะแล้วนะครับอ่าได้มาแล้ว รวมๆนะครับเมื่อกี้ทุนที่กดไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญใช่ไหมตอนนี้รวมๆนะครับเด้งกลับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะครับแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งมาเล่นตัวนี้เอาไว้นะครับ Apple เนาะแต่ว่าผมตั้งเวลาเป็นเป็นสิบนาทีเลยแต่ว่าบวกอยู่นะแต่มาลุ้นกันว่าสิบนาทีนี้เราจะกำไรหรือเปล่านะครับมาดูกันนี่ครับมาดูตัวนี้ลงไปที่ห้าร้อยดอลลาร์นะครับก็คือเล่นจังหวะไหนนี่ผมดูเป็นเทรนด์นะครับเห็นเทรนด์ไหม trend line ขาลงผมก็คิดว่าอ๋อมันแบบขึ้นไปติด อี เอ็ม เอ เส้นนี้ว่ะแล้วมันประกอบไปกับการเป็นเทรนด์ขาลงด้วยนะครับก็กดลงเห็นไหมผมผมกดยอดนี้เลยอ๋อนี่อันนี้ time frame เอ็ม สิบห้า เนาะถ้าเกิดผมนับสองแท่งเนี่ยก็คือแท่งละสิบห้านาทีผมก็ใช้เวลาน่าจะเกือบเกือบสามสิบนาทีแล้วในในการตั้งนะครับนับหนึ่งแท่งนี้แล้วก็นับอีกหนึ่งแท่งเพื่อให้แบบว่าตำแหน่งชนะมันจะเป็นการชนะที่ขาดลอยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคคุณเอาไปใช้ได้นะให้ตำแหน่งที่ชนะเป็นชนะที่ขาดลอยจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการโดนสวิงในวินาทีสุดท้ายเนาะลองนับดูนะครับและถ้าเกิดว่าคุณสนใจการเทรดแบบนี้นะครับง่ายผมบอกเลยว่ามันง่ายแต่แค่หยุดตัวเองให้ได้คือนี่คือ keyword ของการเทรดสั้นคนส่วนใหญ่เทรดสั้นไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเล่นบ่อยเล่นมากเกินไปนะครับหยุดตัวเองไม่ได้เนี่ยดูนะ ผมเล่นเยอะต่อรอบก็จริง มันทำให้ผมหยุดได้ไง ผมรอสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วผมเล่นแค่นี้ แล้วผมก็หยุดจบกับมัน happy นะครับ สบายๆ ชิลๆเลย แต่ถ้าแบบเนี้ยเราอยากจะได้สักห้าร้อยเหรียญเนี่ยใน Forex มันต้องถือระยะด้วยจริงไหมแต่นี่ไม่ต้องถือระยะครับ แค่ตามเวลาก็ชนะแล้ว นี่เวลาก็ผ่านไปนะขอเร่งความเร็วนะครับ คือเอาไงก็ได้อย่ามาโดนจุดเข้านะ ถ้าเกิดว่ามันจุดเข้าเนี่ยมันก็อาจจะเท่าทุนหรือขาดทุนนะครับ อันนี้ผมกดลงหน้าที่ผมคือต้องให้ราคามันลงต่ำกว่าที่ซื้อไว้ภายในระยะเวลาที่กำหนดอ่าสามสิบวิชนะอยู่แล้วล่ะอ่าลุ้นกันสามสิบวิตรงนี้ครับ เห็นป่ะมันมันเป็นชัยชนะที่แบบนอนมา เป็นชัยชนะที่สบายใจอยู่แบบเทพเจ้าอ่าแล้วก็ได้กำไร ชอบผมชอบมากๆนะครับการเทรด binary option เนาะเอาไปใช้ได้นะครับเทรดข่าวเบื่อเล่นตัวนี้ แต่ต้องกำหนดตัวเองนะว่าแพ้วันละกี่รอบแล้วคุณต้องหยุดคุณต้องหยุดตัวเองได้ ผมกำหนดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดแพ้รอบเดียวผมเลิกเลย และชนะก็ไปชนะแบบเนี้ยเออสบายใจกว่าเนาะลองดูนะครับชนะเรียบร้อยเงินเด้งเข้ามานี้นะครับจากอะไร สองพันเนาะจาก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเหรียญนะกลายมากลายมาเป็น สองพันแปดร้อย กว่าเหรียญนะครับก็กำไรอ่ากำไรเท่าตัวนึงอ่ะเออนะครับเล่น binary ประมาณนี้ละกันถ้าเกิดคุณชอบนะครับสมัครเรียนได้เลยที่ Line แอทชนะกันนะครับ Binary Option in Action แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองเทรดดูก่อนนะครับใน demo เนาะอ่ะมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับลิงก์สมัครนะครับโบรก Pocket Option สมัครไปได้เลยคือผมใช้โบรกนี้นะแล้วผมรู้สึกว่าชอบมันง่ายนะครับตั้งแต่เรื่องการฝากเงินถอนเงินแต่ต้องบอกนะฝากเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับลองกดเข้าไปฝากนะผมมีคลิปสอนวิธีการฝากเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีที่คลิปตรงนี้เลยนะครับฝากด้วย Ethereum ไปใช้ฝากเงินด้วย Ethereum นะมันก็จะชิวๆฝากถอนได้สบายนะครับที่ไม่อยากให้ใช้ธนาคารมันเป็นเพราะว่าธนาคารมันอาจจะช้าหน่อย สองสาม วันเนาะแต่ถ้าเกิดใช้คริปโตมันจะง่ายนะครับไปสมัครดูเลยตรงนี้นะครับฝากด้วยนะครับ Pocket Option เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ